สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบอีกแล้วนะคะ Opor on the Kitchen นะคะ วันนี้ก็จะมาทำอาหารเมนูง่ายๆแบบที่บ้านๆทำกันเลยนะคะ ก็คือต้มยำไก่นะคะ เดี๋ยวมาดูกัน ต้มยำไก่ทีนี้เราเอ่อจะมีส่วนผสมก็คือหลักๆคือไก่ คือไก่นั่นเองนี่เห็นไหมไก่อันนี้ปอเลือกเป็น เนื้อ น่องติดสะโพกนะคะ เพราะว่าชอบในส่วนนี้บ้านไหนจะ adapt ไปใช้ในส่วนอื่นก็ได้อย่างเช่นอาจจะผสมเครื่องในอะไรเพิ่มด้วยนะคะ แล้วก็จะมี เห็ด ฟางนะคะ เห็ดฟาง แล้วก็จะมีเห็ดนางฟ้า นะคะ เห็ดนางฟ้า หั่นแล้วล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็ จะเป็น พริก แห้งคั่วนะคะ และที่ขาดไม่ได้ก็คือเครื่องต้มยำ เครื่องต้มยำนะคะ นี่คือเครื่องต้มยำของเรา ปอจะใส่เครื่องต้มยำเนี่ยก็จะมี ก็จะมีอันนี้นะคะ รากผักชี รากผักชีนะคือทุบๆๆนะคะ เพื่อให้ กลิ่นของมันออก แล้วก็มีหอมแดง นะคะ หอมแดงเอาไปคั่วนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ ตะไคร้ทุบนะคะ ข่าทุบ แล้วก็ใบมะกรูด ฉีกนะคะ ใช้วิธีการฉีกเอา แล้วก็จะมีมะนาว ปอจะใส่สองอย่าง อีกอย่างหนึ่งก็คือ นี่ค่ะ <laughs> อะไรเอ่ย รู้ไหมคะ นั่นก็คือน้ำมะขามเปียกนะคะ น้ำมะขามเปียกเนี่ย มันก็จะให้ความเปรี้ยวที่แตกต่างกับมะนาวนะคะ จะมันจะเพิ่มความหอม นะคะ ของน้ำซุปของเราได้ดี แล้วก็ มีมะเขือเทศ นะคะ หั่นล้างสะอาดแล้วหั่น แล้วก็ ผักชีฝรั่งหรือผักชีใบเลื่อยนะคะ แล้วก็ต้นหอมผักชีไว้โรยหน้าตอนสุดท้ายนะคะ โอเค เครื่องปรุงเรามีเท่านี้ ทีนี้เรามาเตรียมเลย เปิดแก๊สเหมือนเดิม ปอเตรียมน้ำซุปไว้แล้วนะคะ เป็นน้ำซุปไก่นะคะ นี้เดี๋ยวรอมันเดือดนิดนึง นะคะ รอน้ำซุปเดือด ปึ๊บ ตอนนี้เปิดแก๊สแล้ว รอน้ำซุปเดือดแป๊บหนึ่งนะคะ พอน้ำซุปเริ่มเดือดนะคะ เราก็จะใส่เครื่องต้มยำของเราทั้งหมดนะคะ ที่เราเตรียมไว้ ลงในหม้อนะคะ อันนี้เริ่มเดือด แต่รอให้เดือดอีกสักแป๊บหนึ่ง เดือดน่าจะ ได้ละเราก็ใส่เครื่อง ต้มยำลงนะคะ ปึ๊บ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 ใส่ทั้งหมดเลย แล้วก็ปิดฝา เพื่อให้เดือดเร็วขึ้นปิดฝานะคะเพื่อให้เดือดเร็วขึ้นแต่เราต้องเฝ้าไว้นิดนึงนะคะถ้าเราเปิดไฟแรงไว้ โอเค เราเดือดอีกแป๊บหนึ่งค่ะ อีกนิดนึงนะคะ รอให้เดือดแบบเต็มที่เลยนะคะ พอเดือดเยอะๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะใส่ไก่ลงไปแล้วห้ามคนเด็ดขาดถ้าคนปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ไก่เราคาวนะคะโอเคเดือดได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่ไก่ลงไป ห้ามคนนะคะใส่ปุ๊บก็ให้มันอยู่อย่างนั้นเลย เฮ้ย อันนี้ปอใช้เป็นเนื้อน่องติดสะโพก ประมาณสาม สามชิ้นนะคะ มาหั่นหั่นโอเค นี้เราก็ปิดฝารอเดือดอีกรอบหนึ่งค่ะ กดกดลงไปนิดนึง เดี๋ยวพอมันเดือดได้ที่แล้วนะคะแล้วก็เรามาดูว่า ไก่สุกหรือยังนะคะ ถ้าไก่เริ่มสุกแล้วอะค่ะ เราก็จะมาปรุงรสกันนะคะ เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันเลยโดยใส่เครื่องต้มยำก็ต้องใส่ให้มันมีรสชาติเปรี้ยวนะคะก็คือน้ำมะขามเปียกนะคะ ลงไป ประมาณสามสี่ ปึ๊บ ห้าช้อน นะคะ แล้วก็ มะนาว มะนาว เพื่อให้มันหอมนิดหนึ่ง มันจะหอมคนละแบบกันเขาจะตัดกันนะคะ โอเค แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาชิมกันว่า รสชาติ เปรี้ยวตามที่เราต้องการไหม นะคะ ขอชิมนิดนึงนะคะ สำหรับปอยนิดนึง เพราะเป็นคนทานเปรี้ยว ช้อนที่หก โอเค มะนาวอีกนิดนึง เพิ่มความหอม ชึบชึบชึบ คนคนนะคะ ขอชิมอีกรอบหนึ่งนะคะ อืม ได้ที่แล้ว เราก็ใส่ เห็ดฟาง นะคะ ใส่เห็ดฟาง ปึ๊บฟึบ ก็เห็ดนางฟ้า นะคะ เห็ดนางฟ้า นี่มันจะเยอะเกิน ใส่ไม่หมดก็ได้ แล้วก็รอเดือดนิดนึงนะคะ โอเคพอเดือดแล้วนะคะ คนนิดนึง เดือดแล้วเราก็ใส่ มะเขือเทศลงไปนะคะ มะเขือเทศ ปอเพิ่ม อุ๊ยปอเพิ่มพริกทุบลงไปพริกสดทุบนะคะ เพื่อจะได้มีรสจัดจ้านนิดหนึ่ง สักหน่อย รอเดือดอีกหนึ่งรอบ นั้นก็มาชิมซะหน่อย รสชาติเป็นยังไง อืม โอเคเลย กลมกล่อม นะคะ ปิดรอเดือดอีกนิดนึง พอเดือดได้ที่แล้วนะคะ เราก็ใส่ ผักชีฝรั่งนะคะหรือผักชีไปเรื่อยแล้วแต่บ้านไหนเรียกยังไงนะคะ แล้วก็ต้นหอม ผักชีหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วก็ พริกขั่วนะคะ เป็นอันจบ แล้ว เราก็ ปิดไฟยกลงพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟได้เลย นะ ดูสิน่าทานไหม นี่ ยอด อันนี้ปอทำเปรี้ยวไม่มากนะคะแล้วก็ ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะคะ เพื่อที่จะเวลา ตักเสิร์ฟนะคะ เขาสามารถที่เออเหมือนกับว่าแบบ ใครที่ชอบรสชาติไหนก็ปรุงในถ้วยเอานะคะ ใครชอบรสชาติไหนก็แบบก็ถ้าชอบเผ็ดก็เติมพริกเพิ่มลงไปนะคะ ปึ๊บ โอเค เสร็จเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟค่ะ นี่นะคะ เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟปุ๊บ โดยปกตินะคะ จะบอกว่าจะบอกเคล็ดลับให้โดยปกติพอชอบแบบใส่พริกป่นด้วย นี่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 พริกป่น พริกป่น ปั๊บ น่ากินน่ากิน ดูสิเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาพริกป่นลงไป เห็นไหมเห็นไหม เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะต้มยำไก่ ใช้เวลาแป๊บเดียวเองนะคะทำแบบ เมนูบ้านๆทั่วไปเลยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะถ้าชอบขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ